อาการ <coughs> ตอนนี้วิ่งยาว รอบเครื่อง สองพัน นะครับผม แต่ความเร็วรถ ได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับผม ถ้าปกติเนี่ย รอบเครื่องจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม นะครับ ไม่ถึง สองพัน รอบนะครับผม ไม่ถึงเลขสองเนี่ยครับ ก็ประมาณเลข หนึ่งกว่านะผม หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ความเร็วก็ประมาณ แปดสิบ นะครับผม รอบความเร็วอยู่ที่ สองพัน นะครับผม นี่ครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ รอบเครื่อง ไม่ถึง สองพัน กิ สองพัน รอบนะครับผม ความเร็วก็ได้ แปดสิบ นะครับผม นี่อยู่ในที่ปกติแล้วนะครับผม ก่อนเปลี่ยนเนี่ย รอบเครื่องจะอยู่ที่ สองพัน นะครับผม แล้วก็รอบความเร็วก็อยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับผม <coughs> นี่ไหลไปจะ เก้าสิบ แล้วนะครับผม รอบเครื่องก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม ครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กรองเกียร์ไปนะครับผมดูครับ จะเห็นได้ชัดว่าความเร็วกับ รอบเกียร์เบาขึ้นเลยนะครับผม นะครับผมครับ